สวัสดีค่ะ พบกับครูใบบัวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูใบบัวจะพามาวอร์มเสียงสำหรับ Mix Voice Belting ค่ะ เป็นการวอร์มเสียงสำหรับเสียง Mix Voice เวลาที่เราร้องเสียงสูงๆ ให้แข็งแรงขึ้นค่ะ โดยครูจะให้ทุกคนใช้คำว่า Hey Mom แต่เวลาออกเสียงคำว่า Mom ให้ออกเป็นคำว่า Mom Hey Mom เดี๋ยวเราจะฝึกไปพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
Hey mom, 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 hey mom.
เก่งมาก ๆ เลยค่ะทุกคนสุดยอดเลย อย่าลืมนำไปฝึกซ้อมบ่อยๆ เป็นประจำ จะได้เก่งๆ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย